เราจะเห็นการแยกพรรคกันระหว่างพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์อย่างชัดเจนแต่จะไม่เห็นการแยกทางกันนะครับเพราะร่วมกันอีกได้ตลอดเวลาที่เล่นๆกันอยู่เนี่ยยิ่งกว่านักการเมืองอีกนะครับเป็นแคนดิเดตนายกจากพรรคหนึ่งแล้วก็ไปตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่แล้วทำท่าจะขนย้ายถ่ายโอนสสกันไปนี่ทำเพื่อผลประโยชน์ของใครการเมืองชั่วโมงนี้ของพลเอกประยุทธ์เรื่องใหญ่สุดก็คือคิดถึงความปลอดภัยในการรักษาอำนาจความปลอดภัยในทางการเมืองรอบคอบมากคิดหน้าคิดหลังไม่ยักเหมือนกรณีเรือหลวงสุโขทัยความปลอดภัยทางการเมืองของผู้มีอำนาจมันเทียบไม่ได้กับความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ทหารที่เขาปฏิบัติหน้าที่หรือยังไงครับ
ท่านนายกค่ะท่านนายกจะนำหาเสียงด้วยตัวเองเลยไหมคะเพราะประชาชนก็หวังจะเห็นนายกลงหาเสียงด้วย
ได้เปล่า คำถามแบบ
หลายๆอย่างที่ผมได้ได้ทำไว้ มาอย่างต่อเนื่องหลายปีที่ผ่านมานั้น ก็คิดว่ามันน่าจะได้มีการสานต่อ ก็จะได้ สานต่อในสิ่งที่ยังค้างคายังไม่สำเร็จ ยังมีปัญหาอยู่ก็จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นเมื่อเลือกตั้งมาแล้วก็ท้ายสุดก็ต้องมารวม คะแนนเสียงกันรวมรวมฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลกัน
วันนี้ข่าวข่าวเข้มข้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลเอกประยุทธ์ที่ตอนนี้ทุกท่านทราบแล้วว่าได้มีการประกาศชัดเจนแล้วว่าจะเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติดังนั้นความคลุมเครือของอนาคตทางการเมืองของรวมไทยสร้างชาติซึ่งที่ผ่านมานั้นก็ร่อแร่นะครับเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ที่เป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการจะสร้างความมั่นใจและอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญของการการันตีทุนสนับสนุนพรรคต่างๆนานาที่จะทำให้หัวหน้าพรรคคือคุณพีรพันธ์เดินงานทางการเมืองได้ต่อไม่ไปไหนแล้วก็ถูกคนถามว่าพีรพันธ์คุณโม้หรือเปล่าท่านจะมาจริงหรือเปล่า บัดนี้นะครับคำประกาศของพลเอกประยุทธ์ว่าเข้ารวมไทยสร้างชาติก็คงจะทำให้พรรครวมไทยสร้างชาตินั้นเป็นราชสีห์ติดปีกนะครับแต่จะเป็นราชสีห์ปีกหักตอนจบหรือเปล่าไม่ทราบได้เพราะคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์เองก็ไม่ได้ถือว่าดีเด่อะไรอย่างน้อยก็ดีกว่าการที่พรรครวมไทยสร้างชาติไม่มีความชัดเจนเรื่องพลเอกประยุทธ์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ความชัดเจนของพลเอกประยุทธ์ได้เกิดขึ้นแล้วแล้วก็เป็นความชัดเจนที่ดูเหมือนว่าหลายคนที่เกี่ยวข้องกับฝั่งพลเอกประยุทธ์นะครับก็ออกมาแสดงความยินดีปรีดากันนะครับนอกเหนือจากพลเอกประยุทธ์แล้วนะครับคนทางการเมืองฝั่งพลเอกประยุทธ์หลายคนนะครับเปิดตัวหนุนพลเอกประยุทธ์ไม่ยั้งแล้วนะครับคุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกบอกว่าพลเอกประยุทธ์ทำถูกแล้วนะครับที่ประกาศเปิดตัวเข้ารวมไทยสร้างชาติสักทีเพราะว่ากระแสความนิยมของประชาชนต่อพลเอกประยุทธ์ร้อนแรงเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมจากนี้นะครับความชัดเจนทางการเมืองจะเกิดกระแสนิยมจากคนที่ชอบพลเอกประยุทธ์จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะได้มีความเตรียมพร้อมในการสู้ต่อไปคุณธนกรนะครับ บอกว่ามั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์จะกลับมาเป็นนายกในการเลือกตั้งอีกอย่างแน่นอนนะครับขุนพลของพลเอกประยุทธ์ตอนนี้เริ่มเปิดตัวนะครับทีมแข็งแกร่งเป็นรอเป็นนายกรอบหน้านอกเหนือจากคุณธนกรที่มั่นใจว่ารอบหน้าประยุทธ์มาแน่อีกคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือท่านแรมโบ้นะครับอีสานนักการเมืองที่เคย ประกาศไม่เล่นการเมืองต่อนะครับแล้วก็ขอผิดคำสาบานกับย่าโมนะครับเขาคือผู้ก่อตั้งรวมไทยสร้างชาติซึ่งกลายเป็นรังใหม่ของพลเอกประยุทธ์และหลังจากนั้นนะครับเขาเผชิญมรสุมทางการเมืองเรื่องของคดีรับเงินหวยต่างๆนานาจนต้องระเหตุไปตั้งพรรคใหม่คือพรรคเทิดไทยประกาศว่าเป็นพรรคปกป้องสถาบันนะครับแล้วก็ประกาศว่าเทิดไทยของคุณเสกสกลพร้อมจะชูแคนดิเดตนายกลงแข่งเลือกตั้งประกาศว่าวันนี้นะครับท่านเสกสกลแลมโบ้อีสานทิ้งพรรคตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับลาออกจากพรรคเทิดไทยขอมาอยู่รวมไทยสร้างชาติกับพลเอกประยุทธ์นะครับเช่นเดียวกับขุนพลกทมของพลเอกประยุทธ์ตอนนี้ครบเครื่องนะครับนั่นก็คือคุณชัชวาลคงอุดมชัดเตาปูนผู้กว้างขวางแห่งกรุงเทพมหานครทำคล้ายๆกับคุณเสกสกลนะครับซึ่งคุณเสกสกลมีเทิดไทยก็ทิ้งเทิดไทยมาอยู่รวมไทยสร้างชาติคุณชัดเตาปูนผู้กว้างขวางแห่งย่านเตาปูนนะครับ เอ่อเป็นที่ปรึกษาพรรคพลังท้องถิ่นไทยแล้วก็เป็นเจ้าของพรรคตัวจริงเนี่ยก็บอกว่าต่อจากนี้ไปนะครับก็คงจะไม่อยู่พรรคเดิมของตัวเองแล้วนะครับพลังท้องถิ่นไทยตอนนี้ยังไม่ออกแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับคงจะต้องพิจารณาว่าจะลาออกหรือไม่นะครับแต่จะเข้ามารวมไทยสร้างชาติอย่างแน่นอนดังนั้นความแข็งแกร่งของพลเอกประยุทธ์ทะลุเพดานนะครับคุณธนกรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเป็นขุนพลเอกท่านเสกสกลนะครับหัวหน้าพรรคเทิดไทยยอมสละพรรคของตัวเองมาร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์เช่นเดียวกับคุณชัชวาลคงอุดมนะครับชัดเตาปูนผู้กว้างขวางกรุงเทพประกาศจะมาเป็นทีมยุทธศาสตร์ให้พรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์นะครับไม่ค่อยมีการเปิดตัวพรรคการเมืองที่รวมพลคนแข็งแกร่งท็อปขนาดนี้อยู่ในพรรคเดียวกันนะครับอีกคนหนึ่งที่เป็นขุนพลของพลเอกประยุทธ์แล้วสายันยุติธรรมนะครับบอกว่าเมื่อประยุทธ์ประกาศอยู่รวมไทยสร้างชาตินั้น สายันยุติธรรมซึ่งโด่งดังหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเสนอให้ตั้งสร้างสะพานที่ภาคใต้ใช้ชื่อสะพานว่าสะพานจันโอชาอัปเกรดพลเอกประยุทธ์นะครับให้มีสะพานของตัวเองเหมือนกับสะพานพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับมันผลงานโดดเด่นจริงๆเนี่ยนะคุณสายันบอกว่า เข้ารวมไทยสร้างชาติเมื่อไหร่นะครับนักข่าวก็ถามก็บอกว่าก็ยุบสภาเมื่อไหร่เข้าทันทีแต่ถ้าถึงวันที่เจ็ดยังไม่ยุบก็จะลาออกจากพลังประชารัฐนะครับตัวเลขของสสที่จะลาออกจากพลังประชารัฐทิ้งพลเอกประวิตรไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์ฟังแล้วนะครับสุดสะพรึงเพราะว่าสสพลังประชารัฐรอบที่แล้วได้ประมาณร้อยตอนนี้ไปอยู่ภูมิใจไทยแล้วประมาณสิบอยู่กับพลังประชารัฐแค่เก้าสิบนะครับสายันยุติธรรมบอกว่าหลังจากนี้จะมีพลังประชารัฐทิ้งพรรคไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์อีกสี่สิบดังนั้นอนาคตพลังประชารัฐในอุ้งมีพลเอกประวิตรร่อแร่กำลังจะเป็นพรรคดวงตกพังพินาศนะครับจากพรรคอันดับสองได้ตั้งรัฐบาลกลายเป็นพรรคอาจจะต่ำกว่าประชาธิปัตย์สสในมือจะเหลือแค่ห้าสิบเพียงการขยับครั้งเดียวของพลเอกประยุทธ์คุณธนกรคุณเสกสกลคุณชัชวาลคงอุดมคุณสายันยุติธรรมการเมืองปั่นป่วนทั้งคณะรัฐบาลนะครับพลังประชารัฐกทมนะครับทิติพัฒน์โชติเดชาชัยระบุแล้วว่าดิฉันออกจากพรรคแน่นะคะเพราะว่าไม่มีวันที่จะลืมพลเอกประยุทธ์ได้นะครับขอย้ายไปอย่างแน่นอนคุณวิษณุเครืองามนะครับขุนพลข้างกายพลเอกประยุทธ์โดดเด่นที่สุดเรื่องใครเป็นรัฐบาลไม่สามารถทิ้งวิษณุเครืองามได้โจทย์ทางการเมืองยากแล้วเพราะว่า เป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกหลังรัฐประหารโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอนาคตทางการเมืองหลังจากนี้ประวิตรแคนดิเดตนายกพลังประชารัฐส่วนประยุทธ์ไปรวมไทยสร้างชาตินะครับทั้งประยุทธ์และประวิตรนั้นในที่สุดก็ต้องพึ่งวิษณุตอนนี้คำถามใหญ่คือวิษณุในอนาคตจะเป็นรองนายกให้รัฐบาลประยุทธ์หรือรัฐบาลประวิตรกันแน่นะครับยังไม่ทราบได้นะครับแต่ว่าคุณวิษณุบอกว่าเมื่อพลเอกประยุทธ์พูดแบบนี้ก็แปลว่ารวมไทยสร้างชาติดูดพลเอกประยุทธ์ได้แล้วแล้วก็หัวเราะนะครับแล้วก็มีการเตือนว่าอย่าใช้ทรัพยากรหรือเวลาในราชการหาเสียงก็แล้วกันนะครับปฏิกิริยาของฝั่งอื่นๆในวงการการเมืองนะครับส่วนใหญ่มองว่าพลเอกประยุทธ์ ตัดสินใจผิดไม่ว่าจะเป็นสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับเสรีรวมไทยก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์เดินเกมการเมืองพลาดเพียบเลือกตั้งครั้งหน้าได้สสไม่ถึงยี่สิบที่นั่งนะครับซึ่งก็ไม่พอที่จะเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกจากการเดินหมากพลาดหลายตากติกาบัตรสองใบนะครับระบบหารร้อยนะครับพรรคใหญ่ได้เปรียบและพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจผิดที่แยกจากพลังประชารัฐส่งผลให้ตัดคะแนนกันเองนะครับพรรคที่สามสอดแทรกมาได้นะครับผมต้องบอกว่าคุณสมชัยประเมินผิดเพราะว่าคุณสายันยุติธรรมนะครับสส ระดับตัวท็อปของภาคใต้ถึงเข้ามาครั้งแรกเขาประกาศแล้วว่าพลังประชารัฐยวบแน่จะมีการดูด สี่สิบ คนจากพลังประชารัฐมาอยู่พรรคพลเอกประยุทธ์ดังนั้นนะครับพลเอกประยุทธ์อาจจะมีดีกว่าที่คิดไม่อย่างนั้นก็คงไม่สามารถรวบรวมทั้งคุณชัดเตาปูนคุณสายันยุติธรรมคุณเสกสกลมาอยู่ในพรรคเดียวกันได้นะครับตอนบ่ายๆพลเอกประยุทธ์นะครับไปงานแรกในฐานะ สมาชิกใหม่ของรวมไทยสร้างชาติในอนาคตนะครับโชว์ผลงานชิ้นเอกนะครับแล้วก็บอกนี่คือผลงานรูปธรรมของผมที่ผมต้องการสานต่อนะครับไปเปิดท่าเรือราชินีบางโพว่านี่คือผลงานที่เป็นรูปธรรมดังนั้นขอเป็นนายกต่อขอเป็นแคนดิเดตรวมไทยสร้างชาติต่อเพื่อสารงานที่อยู่มาแปดปีแล้วยังทำไม่เสร็จขอเวลาอีกสองปีจะได้ทำต่อให้เสร็จนะครับอนุทินมองยังไงนะครับ มองว่าการที่พลเอกประยุทธ์เข้ามาเป็นเรื่องที่ดีนะครับทุกคนก็เป็นคู่แข่งกันในการทำงานการเมืองณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์รองเลขาก้าวไกลบอกว่าพลเอกประยุทธ์ประกาศนั่งเป็นแคนดิเดตนายกให้รวมไทยสร้างชาติเป็นแค่การเบี่ยงประเด็นนะครับปกป้องกองทัพกลบกระแสเรือร่มนะครับไม่ขอดูถูกว่ารวมไทยสร้างชาติจะได้สสถึงยี่สิบห้าหรือไม่นะครับแต่บอกว่าทุกคนทราบดีว่าคนแบบนี้เป็นคนประเภทไหนพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ต้องเต็มตัวอะไรแค่พลเอกประยุทธ์แข่งกับตัวเองก็เหนื่อยและไปต่อยากแล้วดังนั้นไม่ขอดูถูกพลเอกประยุทธ์แต่อย่างใดส่วนคนที่มีความสุขที่สุดนะครับพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับ หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับที่ผ่านมานะครับก็รอรอแร่ๆนะครับเจรจารวมคนดังทางการเมืองมาแต่หลายครั้งคนดังค่อยๆทยอยถอนตัวไปนะครับเพราะไม่แน่ใจว่าประยุทธ์จะมาหรือไม่เม็ดเงินจะมาหรือเปล่านะครับทีมสื่อคุณภาพยังไม่ค่อยดีนะครับวันนี้แถลงอย่างมั่นใจแล้วว่าดีใจที่พลเอกประยุทธ์มาร่วมงานผู้สื่อข่าวบอกว่าคนผู้สื่อข่าวถามว่าตกลงจะมีคนมาด้วยในพรรคนี้มากขนาดไหนคุณพีรพันธ์บอกว่าคนอย่างผมไม่คุยนะครับแต่ถึงเวลาแล้วมีเยอะแน่นอนไม่ใช่คนขี้โม้ไม่ใช่คนโอ้อวดแล้วก็ทิ้งท้ายว่า คนดีๆอย่างพลเอกประยุทธ์หนึ่งวันก็อยู่ได้อยู่กี่ปีก็อยู่ได้จะมีบทบาทในการช่วยฟูมฟักคนดีๆขึ้นมานะครับการที่อยู่ได้เป็นนายกแค่อีกสองปีไม่เป็นปัญหากับประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับส่วนคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับหัวหน้าครอบครัวเออไม่ใช่หัวหน้านะครับหัวหน้านั่นคุณแพทองธารนะครับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับครอบครัวเพื่อไทยนะครับก็มาบอกว่าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรแยกทางแยกพรรคกันแต่จะไม่มีการแยกทางกันยังไงสองคนนี้ก็ พวกเดียวกันนะครับ